สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
อือหือ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
พิจิก
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณพิจิกในเดือนพฤศจิกาย
ค่ะ อื
นเดือนที่เป็น
ม
Solar Return ของคุณค่ะก่อนอื่นริต้าขออวยพรก่อนนะคะขอให้คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆเรื่องราวดีๆเหตุการณ์ดีๆคนดีๆนับแต่นี้และตลอดไปค่ะ
มาเลยค่ะมาเลย
เราริต้าจะเป็นตัวแทนจับไพ่ให้นะคะว่าในเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างตัวตนจะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักและบทสรุปโดยรวมเป็นอย่างไรค่ะ
มาเลยค่ะ น้องปอง
ตัวตนเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อื ม อืมป่องเนี่ยนะ
โอเค
เราจะบอกว่าเราไม่มีอะไรจะพูด เออ เดือนนี้เราไม่มีอะไรจะพูดเยอะ เราจะพูดนิดเดียวแหละว่า
อ่า
อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาในเวลาเนี้ย ขอให้คุณน่ะ กายพร้อมแล้วก็ใจพร้อม
ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นดีเสมอ
อืม ใบแรกเลยค่ะ มาเลยค่ะ มาเป็นตัวเองจริงๆค่ะ เดอะสตาร์ค่ะ
โอ้โอ
นี่เราจะบอกนะ เราจะบอกเรารู้สึกนะ เรารู้สึกว่าป่องอ่ะเดือนนี้เป็นเดือนของคุณที่คุณน่ะ
อืม
จะต้องมีอะไรที่มาชดเชยในสิ่งที่คุณเสียไปแล้ว
ฟ้าเปิด
เอ อ นะ ใบที่สองมาเลยค่ะ ราชินีดาบค่ะ
เออเออ
เห็นไหม คือมันเหมือนมีการ เขาเรียกว่าต้องทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ เออ เพราะราชินีหมายถึงความยิ่งใหญ่ เดอะสตาร์เนี่ยนะ มันหมายถึงการมีชื่อเสียง การมีโอกาสใหม่ การมีเส้นทางใหม่ ดาวอ่ะ อยู่บนฟากฟ้านะ มีแสงสว่างอยู่แล้ว
คือตัดสินใจไปข้างหน้าแล้วแล้วทุกสิ่งที่ตัดสินใจทุกสิ่งที่เดินหน้ามันมีแสงสว่างรออยู่
อ๋อ อ๋อ นั่นแหละ คือขออย่างเดียวเลย กายพร้อมใจพร้อม ทุกอย่างไม่ต้องไปถาม ลุย อ่า งั้นเรามาดูการงานโดยตรงเลยค่ะ ว่าเป็นยังไง
การงานเป็นอย่างไรขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ
อื ม การงานของคุณเป็นนี่เลยค่ะ สี่เหรียญค่ะ
โอเคค่ะ
เห็นไหม คือหยิบจับหนีบจะเหยียบไว้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าหยิบติดหมดทุกอย่างเลยเรื่องงาน
อ่า
อ่า แต่ก็จะล่วงๆอยู่แถวนี้นะ เออนะ
<laughs> แต่ก็หยิบติดเห็นปะเห็นปะอ่า
อืมใช่แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือห้าถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ย คือมันได้อย่างเสียอย่าง คือพิมพ์ถึงบอกว่าตอนนี้การงานของคุณเนี่ยมีให้ทำ
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วก็เยอะมากกว่าหนึ่งอย่าง แต่ไอ้คำว่าได้อย่างเสียอย่างของคุณเนี่ยหมายถึงว่าบางทีคุณจะต้องมีการพิจารณาอ๋อพิจารณาหน่อยว่า
หน่อยนิดนึงนิดนึง
เออเนี่ย งานที่มันทำไปแล้ว หรือสิ่งที่มันออกไปแล้วเนี่ย บางทีเราพลาดได้
อืม
บางทีเราอาจจะไม่ใช่คน perfect แน่นอนค่ะ ความสมบูรณ์แบบในตัวเราเนี่ยมันมักจะไม่ได้มาเกินร้อยหรอกมันไม่มาร้อยอยู่แล้วมันต้องมาแปดสิบ
อืม
ยี่สิบมันต้องมีการแก้ไขนิดนึงอ่ะอย่าไปทำให้ตัวเองต้องไงคิดมากจิตตกคือทุกอย่างอ่ะมันต้องมีความ
อือฮึ
balance
อืม
ผิดไปแล้วพลาดไปแล้วช่างมันเดี๋ยวเรา revise return กลับมาแก้ใหม่ได้ทุกอย่างอ่ะมันเป็นธรรมชาติ
อืม
อย่าเพิ่งยึดติดกับสิ่งที่มันผิดพลาดไป
อือฮึ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือคิดว่า เอ๊ะ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่อะ
อืม
มันดีจริงหรือเปล่า คือยังนอยอยู่ยังคิดมากอยู่ไงอืม
นั่นแหละ ยังนอยอยู่ไงเพราะฉะนั้นความรู้สึกตรงนี้พิมพ์จะบอกว่างานนะไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยทุกอย่างคือดีอยู่แล้ว
กลับไปคิดเรื่องนี้ กลับไปดูอันนี้ว่าเขาบอกอะไรไว้
ใช่ ใช่แต่เส้นทางเนี่ยมันต้องมีบ้างนึกออกไหมอุปสรรคหรือจะมีอะไรระหว่างทางเหมือนสิวว่ามันต้องมีบ้างแต่พอเราทาแป้งอะไรไปเนี่ยมันก็สวยได้ทุกอย่างอ่ะมันต้องอยู่ที่ใจเราถ้าใจเราพร้อมทุกอย่างพร้อมเองแหละ
<chuckles> อืม ค่ะ สิวมันขึ้นมา มันอาจจะมีรอยสิว
อ่า
แต่หนองมันหายแล้ว มันหายอักเสบแล้ว มันไม่ปวดแล้วอืมไม่ต้องไปจี้ตรงนั้น
อืม เออประมาณนี้แหละนะเพราะฉะนั้น อย่าไปคิดแต่ในจุดที่ไม่ดีให้พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่ดีแล้วคิดแต่เรื่องดีๆทุกอย่างก็จะดีเองนะงั้นมาดูการเงินเลยค่ะว่าเป็นยังไง
การเงินเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
คือวันนี้ confirm เลยนะบอกเลยว่าทุกอย่างอ่ะดีหมดแต่คุณเองต้องไม่ยึดติดกับสิ่งเดิมๆอ่าใบแรกออกมาเลยค่ะหนึ่งถ้วยค่ะ
เออเออ
ใหญ่เบ้อเริ่มอีกแล้วอ่ะมีเงินก้อนใหญ่แล้วก็เงินก้อนโตนะแต่มาอีกใบหนึ่งประกบแบบพลังงานเหมือนกับการงานเลย
อือฮะ
The Moon ค่ะ
ค่ะ
เห็นไหมความกังวลความคิดมากการวิตกของคุณเนี่ยนะการที่คุณแบบเหมือนยึดติดกับความวิตกสิ่งเดิมๆสิ่งที่เสียไปแล้วเหมือนการจ่ายเงินที่เยอะไปแล้วคุณก็จะมานั่งคิดว่าทำไมฉันต้องเสียไปกับเรื่องก็มันจ่ายไปแล้ว
อือฮึ อืม ตอนนั้นเราไม่น่าโง่เลย ตอนนั้นเราน่าจะรอบคอบกว่านี้
อืม
ไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้ว
อันนี้บอกตัวเองไหมเออ
มันผ่านไปแล้ว
คือ เออ
แล้ว แล้วไพ่เนี่ยบอกอยู่ทั้งหมดเลยบอกว่า โอเค ไพ่ที่ขึ้นอดีตทั้งนั้นเลย
ก็เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนอะไรคุณก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันรู้สึกว่ามันมีเงินค้างเก่าที่จากคนเดิมๆที่ฉันไม่ได้ที่ฉันนู่นนี่นั่นคือมัวแต่ไปนอยกับเรื่องที่คุณทำไปแล้วไง
อดีตทั้งนั้นเลย อืม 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 เมื่อไหร่จะได้สักที
เออมัวแต่ไปนอยกับเรื่องที่คุณรู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะไป control ได้แล้วไงเพราะมันผ่านไปแล้วมันเลยไปแล้ววันนี้เราทำอะไรได้มันควรทำเพราะใบแรกออกมาเป็นหนึ่งถ้วย
อือฮึ อืม
เขาเรียกว่าโอกาสด
โอกาสใหีม่
โอกาสใหม่คุณอย่าคิดว่าเงินที่คุณเสียไปอ่ะมันจะเป็นการเสียหายที่คุณจะแบบไม่ได้คืนหรืออะไร
อ่าฮะ
มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นคุณเสียอะไรไปวันนี้คุณจะได้มากกว่าเดิมแล้วที่สำคัญนะถ้าคุณตั้งหน้าตั้งตาทำกับสิ่งตรงหน้าโฟกัสกับตรงหน้าที่คุณทำอยู่รับรองเลยหนึ่งถ้วยเนี่ยใหญ่เบ้อเริ่ม
ใช่
เสียไปแค่แสนเผลอๆได้มาเป็นล้านเนี่ยมันเป็นแบบนี้การเงินวันนี้อย่าไปเสียดายให้เดินไปข้างหน้ากับสิ่งที่กำลังเข้ามาดีกว่าค่ะงั้นมาดูความรักเลยค่ะว่าเป็นยังไง
ความรักเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันขอตัวนะคะ <laughs> ดิฉันจะควบม้าหนีไปเลยค่ะวันนี้
กระโดดหนีอีกแล้วเหรออืม คุณจะให้เหลือฉันคนเดียวตลอดอะ
แน่นอนค่ะความรักนี่ฉันต้องให้ปรมาจารย์นะคะความรักใบแรกไม่อยากบอกอ่ะ
<laughs> ทำไม
ใบแรกไม่อยากบอก <laughs> จะรู้เรื่องกันไหมเนี่ย
จะรู้ไหมเนี่ย
เออใบแรกเป็น The World ค่ะ
โอ้โอ
นี่คุณหืมสร้างสรรค์เหลือเกินเรื่องนี้นะหืม
<laughs> ชอบเหลือเกินนะใช่ไหม
แล้วก็มาอีกใบหนึ่งนี่แหละค่ะอัศวินดาบค่ะ
อุ๊ย
ไม่ต้องชิงเอ
อา
อไม่ต้องชิง
อา
คือจะบอกว่าตอนนี้นะคนโสดอ่ะได้เปรียบมากคนโสดได้เปรียบมากคือช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวพระศุกร์ทับลัคนาคุณ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แน่นอนเสน่ห์อยู่แล้วมาเต็มอยู่แล้วพอสักช่วงประมาณสักวันที่สิบเนี่ยดาวพระศุกร์ไปเข้าการเงินนะแล้วสัมพันธ์กับปัตตนิด้วยและเป็นมหาจักรด้วยคือคนโสดเนี่ยจะมีคนดีๆเข้ามา
อืม
แล้วที่สำคัญนะไม่ว่าคนดีแค่ไหนหรืออะไรแค่ไหนมันเหมือนคุณรู้สึกว่าเอ้ยคนอย่างนี้หรอทำไมเขาถึงมาชอบฉันเออ
อา มันหลุดมาถึงฉันได้อย่างไรเออ
ทำไม เอ อทำไมถึงเป็นอย่างนั้นไม่ต้องคิดอะไรค่ะวันนี้มันเหมือนตัวเราเองอ่ะได้นำพาตัวเองออกมาพบเจอโอกาสทำให้คุณได้เจอคนดีๆแล้วคนที่แบบเกินคาดอ่ะอืมเขาเป็นคนดีจริงๆอีกนัยยะหนึ่งนะตอนนี้เหมือนตัวคุณเองรู้สึกเลยว่าเอ้ยดีอ่ะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งมันเป็นแบบนี้พิมพ์จะบอกอย่างนี้เลย
อืม เออ ทำไมคุณมองหน้าฉันอยู่นั่นน่ะ
เออมันจะมีเข้ามามากกว่าหนึ่งนี่ไงอัศวินไงอัศวินดาบไงมีเข้ามามากกว่าหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้ไพ่เตือนว่า
<laughs> อาเออ ด่าหน้ากันเข้ามา
อย่าใจร้อนอย่ารีบร้อนเนี่ยไพ่ก็คือเนี่ยเหินทะยานเลยม้าเนี่ยอย่ารีบร้อนนะทุกอย่างต้องค่อยๆเป็นค่อยไปทุกอย่างต้องค่อยๆดูกันไปพิจารณาดีๆวันนี้เรื่องความรักของคุณเองอ่ะมีเกณฑ์เออมีเกณฑ์มีโอกาสที่ดีและมีชัยมากกว่าเรื่องอื่นเลยนะในเวลานี้เป็นแบบนี้เลยสำหรับคนมีคู่ล่ะจะชิ่งไปไหนชิ่งไม่ได้ตอนนี้คู่ของคุณเนี่ยก็ตามติดเลยนะเรียกได้ว่าหนีบติดกันไปเลยเพราะอะไรช่วงนี้รู้สึกแหมทำไมแฟนฉันหล่อแฟนฉันสวยเหลือเกินรู้สึกว่าจะห่วงเป็นพิเศษอ๋อหนีบติดกันไปเลยแหละคู่ตอนนี้ถามว่ามีปัญหางุ้งงิ้งโอ้โหตอนนี้คู่ยอมเรา
อาๆ ไม่ต้องรีบ อืม อือฮึ อ๋อ อืม
เพราะนั้นเราก็อย่าไปแบบเขาเรียกว่ากดอะไรเขาเยอะพยายามแบบตอนนี้อ่ะเขายอมเรานะเราก็ต้องเอาใจเขาไปช่วงนี้ก็ถือว่าละมุนมากเรื่องความรักนะ
อือฮึ พูดง่าย ๆ ว่าอย่างน้อยเนี่ยไพ่ The World ก็คุมไว้
อ่ะ
ไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ก็จะมีสิ่งดี
เอ อ
ๆ เสมอ
โอ้ยฉันน่ะอิจฉาคุณเหลือเกินมา
<laughs>
ดูบทสรุปเลยว่าเป็นยังไง
บทสรุปเป็นอย่างไร ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
อืมความรักนี่ก็พราวแสงเหลือเกินนะ
เออ ๆ <chuckles>
อ่าบทสรุปคุณเป็นนี่เลยค่ะ The Devil ค่ะ
เออๆ
เนี่ยเห็นไหมคือแบบเป็นคนที่คิดถึงแต่ความทรงจำอ่าสมอง
อา
<laughs> คือเขาแบบเขาไปยึดติดอะ
อะฮะ
กับสิ่งเดิมๆเยอะเกินไปอืมแล้วก็มาอีกใบเลยค่ะเจ็ดถ้วยค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ยไพ่ก็เตือนบทสรุปว่าการที่คุณน่ะคิดถึงอดีตคิดถึงความทรงจำคิดถึงสิ่งที่มันแบบเหมือนผิดพลาดหรืออะไรไปแล้วเนี่ยเอามาเป็นประสบการณ์ได้แต่อย่าเอามาใช้ทั้งหมด
อืม อือฮึ อา
เพราะเนี่ยเจ็ดถ้วยคือทุกอย่างนะที่เกิดขึ้นมามันจะมีทั้งดีทั้งไม่ดีทั้งขาวทั้งดำทั้งดอกไม้ทั้งงูพิษคือทุกอย่างมันจะมีซ้ายกับขวาหมดเพราะฉะนั้นเราอย่าไปยึดติดกับสิ่งที่เรา
อืม
โดนกระทำมาหรือว่าเสียมาหรืออะไรมาให้เรายึดติดกับปัจจุบันดีกว่า
อา บทสรุปของ คลิปนี้เลยเนี่ยเกี่ยวกับไพ่คลิปนี้เลยคือว่า
อืม ใช่
สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องเก่าๆเรื่องในอดีตมันยังอยู่ในความทรงจำอยู่มันยังเป็นเหมือนกับว่าเป็นบาดแผลอยู่
โอ้ อืม อืม
แต่ไพ่ทุกใบก็บอกหมดเลยบอกว่าอ่าใจเย็นๆทุกอย่างเนี่ยอนาคตเนี่ยมันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาทั้งนั้นเลย
อืม
เราอาจจะยังคิดมากอยู่หรือว่าเราอาจจะยังกังวลอยู่ริต้าเข้าใจ
อืม
แต่ว่าให้
เข้าใจดีเหลือเกิน
เข้าใจดีเหลือเกินแต่ว่าให้รับรู้ไว้ว่าไม่ว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่สิ่งดีๆรอเราอยู่ค่ะ
อื ม ค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาถึงช่วงนี้เลย ห้ามพลาด อ่า
อ่าพลาดไม่ได้
ลิต้า Exclusive ค่ะ อ
อ่าริต้า Exclusive
ื ม
ที่คุณได้ดูคลิปมาช่วงสอง สองคลิปที่ผ่านมาของเดือนตุลาคุณจะเห็นว่าที่ริต้าเคยบอกไว้ว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างมันจะเริ่มออกมาถูกแฉ
อ่า อืม
จะมีการเลิกจะมีการจบจะมีการจากจะมีการเริ่มต้นมีอะไรหลายๆอย่างในช่วงระยะเวลานี้เยอะแยะมากมาย
โอ้ เร็วเหมือนกันนะ มันมีอะไรเข้ามาแบบ
แล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่
เออ
เป็นเรื่องใหญ่ที่มีผลกระทบคือพูดง่ายๆว่าจะเป็นเรื่องที่เป็นตัวจุดชนวนแล้วก็มีผลกระทบกับคนโดยรวมแต่ว่าจะเป็นการผลกระทบให้สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมีการล่มสลายเพื่อมีการเริ่มใหม่
อืม อื
มีคนเรียนรู้มากขึ้นคนรู้แล้วอะต่อไปนี้ถ้าเรื่องขายตรงหรือว่าเรื่องแชร์ลูกโซ่เขาจะเรียนรู้แบบไหนจะรอบคอบแบบไหน
ม อืม อืม
การซื้อของซื้อของหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเห็นในช่องโซเชียลต่างๆอ่ะแล้วเรามาต่อตรงนี้นิดนึงค่ะณวันนี้
อืม อืม
ในวันที่เรากำลังอัดคลิปอยู่นี้คลิปนี้มันจะเป็นคลิปของเดือนพฤศจิกายนแต่ว่าเราจะปล่อยคลิปเร็วหน่อย
อ้อ
ในตุลาคมเลยเพื่อที่คุณจะได้เอาสิ่งที่ริต้าจะบอกเนี่ยไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดริต้าจะบอกแบบนี้ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยเอ่อมันจะเป็นช่วง
อืม
turning point ที่จะไม่กลับมาอีกแล้วในอีกยี่สิบปีข้างหน้าปีสองพัน
อืม
สองศูนย์ศูนย์แปดหรือว่าเมื่อสิบหกปีที่แล้วคือ สองพันเท่าไหร่นะ
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ป่ะ
ห้าสิบเอ็ด ค่ะ
อ่า สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
อืม
ของคุณเกิดอะไรขึ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เรื่องเรื่องนี้เนี่ยค่ะจะมีการเขาเรียกเรื่องเรื่องนี้เป็นเป็นการเดินหน้าของเป็นการเดินของดาวพลูโตดาวพลูโต
อืม
วันนี้ Station Direct Station Direct แปลว่าหลังจากที่เขาเดินถอยหลังไปแล้วเรื่องเรื่องนี้กลับมาเพื่อที่จะไปเดินหน้าเพื่อที่จะเคลียร์ให้มันจบแล้วมันจบเมื่อไหร่จะจบวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนี้แปลว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่มันแฉเรื่องใหญ่ๆต่างๆนานาจะมีการออกมาเต็มไปหมดเลยช่วงนี้แล้วก็จะมีการทำงานไปเรื่อยๆกับเรื่องนี้แล้วก็จะเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยเลยประมาณเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันยี่สิบห้าหรือปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วเราจะต้องทำยังไงบ้าง
อืม
ณช่วงระยะเวลานี้อาริต้าระบุวันให้เลยนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณจะจัดการกับเรื่องเดิมๆเรื่องเดิมๆเมื่อสิบหกปีที่แล้วมันจะเป็นเรื่องเดิมเรื่องนั้นจะเป็นการต่อยอดเรื่องนั้นเนี่ยช่วงเวลากลางเดือนของเดือนตุลาคมสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดตุลาคมจะเป็นช่วงที่ คุณจะ อธิษฐาน ดึงสิ่งเก่าๆหรือว่าคุณจะเข้าไปอยู่ในเรื่องสิ่งเดิมๆสิ่งที่อยู่ในใจคุณจะดึงกลับขึ้นมาได้แล้วอธิษฐานเพื่อจะเคลียร์สิ่งนั้นได้
อืม
ไม่ว่าคุณอยากจะตัดเรื่องอะไรไม่ว่าคุณอยากจะ เคลียร์เรื่องไหนเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณจะเอาใจของคุณสามารถตัดได้อย่างสวยงามถ้าบางคนมีการคุยก็จะมีการคุยแบบว่าไม่ได้ใช้กำลังคุยกันแบบนุ่มนวลช่วงสิบห้า สิบหกสิบเจ็ด
อืม
สิบแปดเป็นช่วงที่ดีมากในการที่คุณอยากจะนั่งสมาธิในการที่คุณอยากจะอยู่กับตัวเองอยู่นิ่งๆอยู่เอ่อเขาเรียกว่าพิจารณาอย่างมีสติลึกซึ้งมากขึ้นเพราะว่าช่วงสิบห้า
อืม
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดมันจะมีวันพระจันทร์เต็มดวงวันที่สิบเจ็ดค่ะสิบเจ็ดตุลาคมนี้มีพระจันทร์เต็มดวงในเรือนของราศี เมษอ่ะบางคนดูคลิปแล้วบอกว่าอ้าวฉันดูคลิปอยู่ดีๆทำไมมาเป็นเมษซะล่ะคำว่าที่เป็นเมษที่ริต้าบอกไม่ใช่หมายความว่าดูดวงให้ราศีเมษริต้าหมายความว่ามีพระจันทร์เต็มดวงที่เรือนลัคนาในราศีเมษเรือนราศีเมษแปลว่าอะไรเราจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้อย่างไร
อืม อืม
ตอนวันที่สามตุลาคม มี solar eclipse ที่ริต้าบอกไปแล้วว่ามี solar eclipse ที่เรือนของลัคนาตุลที่แปลว่าความสัมพันธ์ที่แปลว่า balance คือหมายถึงว่าหาความลงตัวหาความสมดุลให้ได้แล้วเมื่อมี full moon ในราศีเมษซึ่งเป็นเรือนตรงข้ามเราจะใช้ประโยชน์แปลว่าใช้ใจของเราเรือนเมษแปลว่าตัวเรา เมษคือดาวอังคารแปลว่าตัวเรา
อืม
แปลว่า action แปลว่ากลับมาที่ตัวเราแปลว่าใช้ตัวเราเป็นใหญ่เป็นผู้ตัดสินใจไม่ขึ้นกับคนอื่นแต่ขึ้นกับตัวเองในการตัดสินใจแล้วการตัดสินใจหรือว่าการเคลียร์ปัญหาครั้งนี้มีดาวใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ดาวเสาร์แล้วก็ดาวพลูโตที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ภายในจิตใต้สำนึกของเราเขามารวมพลังกันณช่วงระยะเวลากลางเดือน
อืม อืม
มารวมพลังกันเพื่อที่จะเหมือนกับว่าเป็นตัวหนุนให้คุณว่าโอเคถ้าคุณจะมีการตัดสินใจหรือว่าไปต่อไปในครั้งนี้เนี่ยคุณไปต่อได้
อืม
ไปต่อในไม่ได้หมายถึงว่าฉันจะแบบลงมืออะไรเลยนะแต่ไปต่อในทางความรู้สึกของคุณแล้วคุณรู้แล้วคุณเห็นภาพชัดแล้ว
อืม
และคือว่ารู้แล้วว่าจะทำแบบไหนโดยใช้ความสุขของตัวเองเป็นหลักในการตัดสินใจ
อืม
มันมีไทม์ไลน์ของเขาตามนี้เลยค่ะ ตั้งแต่ช่วงประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนจนถึงประมาณกลางเดือนเนี่ย จะเป็นช่วงที่ริต้าบอกว่าภาพจะชัดมากขึ้น คุณตัดสินใจได้แล้ว คุณโอเคแล้ว คุณจะเดินหน้าไปกับสิ่งที่คุณตัดสินใจ คุณเห็นภาพชัดแล้ว แล้วสิ่งที่คุณตัดสินใจ หรือสิ่งที่คุณเห็นภาพชัดณช่วงกลางเดือน
อืม
มันคือหนังตัวอย่างของปีหน้า
โอ้
นี่
coming soon เลยนะ
อ่า
เอ
มันคือหนังตัวอย่างของปีหน้า
อ
เป็นหนังตัวอย่างก็คือเป็นภาคต่อ สมมุติว่าเป็นหนังเนี่ย
อา
หนังเรื่องนี้จะมีภาคต่อ เท่ากับว่าในภาคหนึ่งเนี่ยจบไปแล้วจะต้องจบภาคหนึ่งก่อน ถึงจะเริ่มภาคสองได้
อา อา
แล้วตอนนี้หนังตัวอย่างของภาคสองมาแล้ว หนังตัวอย่างของภาคสองคือสิ่งที่คุณตัดสินใจ สิ่งที่คุณเห็นชัด สิ่งที่คุณรู้สึกสบายใจในเรื่องไหน สิ่งที่คุณรู้สึกแล้วว่าฉันจะแน่วแน่กับสิ่งนี้ ฉันรักสิ่งนี้ ฉันจะทำสิ่งนี้ ฉันโอเคกับสิ่งนี้ ฉันมั่นใจด้วยตัวฉันเอง ณ เรื่องเรื่องนี้ นั่นแหละคือเรื่องของปีหน้า
เออ ไม่งั้นตอนเนี้ยคือพลังงานตัวเองอะจะต้องนิ่งพอที่จะโฟกัสสิ่งที่เราจะเริ่มต้นเพื่อเป็นหนังตัวอย่างให้กับปีหน้าที่เป็นอนาคตของเรานั่นเอง
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้
เนาะ
เพราะอะไรทำไมริต้าถึงสรุปมาในลักษณะนี้
อา
เพราะว่าการที่มีฟูลมูนครั้งนี้ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะคะ
อืม
เป็นฟูลมูนในเรือนราศีเมษเนี่ย ที่ซึ่งตอนนี้ราศีเมษคือดาวประจำดาวเมษก็คือดาวอังคาร
อา
ดาวอังคารเขาไปอยู่ในเรือนของดาวที่เกี่ยวกับจิตใต้สำนึกโดยตรง เพราะฉะนั้นการไฟท์เนี่ยมันจะเป็นการไฟท์การต่อสู้เพื่อตัวเราเอง
อืม มันเหมือนอะไรรู้ไหมวันเนี้ยถ้าเราคิดดี
อืม อ่าฮะ
คิดบวก พลังงานเราเต็ม มีเกราะกำบังให้ตัวเอง คือเรามีทุกอย่างอะเพื่อที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในตัวเองที่สุดอะ เราจะมีชัยมากกว่าคนอื่น
ใช่
อ้อ
ริต้าไม่แปลกใจเลย ถ้าเกิดว่าคุณจะลองสังเกตตัวเอง ลองกลับมาที่ตัวเอง แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย ตอนนี้เรารู้แล้วว่าจริงๆความสุขของเราคือเราไม่ได้ต้องไป วุ่นวายกับคนเยอะๆ ความสุขของเราคือ
อา
คือจริงๆอยู่กับตัวเรา อันไหนที่เป็นความสุขของเรา เราอยู่กับสิ่งนั้น มันก็คือความสุขจริงๆของเราแล้ว คนเริ่มกลับหันมามองตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น ซึ่งคนใกล้ๆตัวริต้า แม้แต่ตัวริต้าเองก็รู้สึกแบบนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
ช่วงกลางเดือน
อืม
นะคะ ลองดูซิ ลองนิ่งดูซิ ว่ามันมีอะไรสิ่งอะไรที่เรารู้สึกว่า โอเค มันชัดเจนละ มันจะเป็นเรื่องนี้แหละ สิ่งที่เป็นตัวนำคือจิตใต้สำนึกของคุณเอง แล้วเรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ที่จะเกิดขึ้นปีหน้าแล้วเกิดกี่เดือน เกิด สิบแปด เดือนค่ะ
โอ้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเข้มแข็งในตัวเราแล้วก็มั่นใจในตัวเองให้มาก
ค่ะ
อืม
ที่พูดมาทั้งหมดก็คือเพื่อที่จะเข้าไปถึงเรื่องของเข็มทิศดวงชะตาว่า
เออ
ในชีวิตคนเราเรื่องราวของคนเราในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราจะสเปะสปะ
ใช่
ถ้าเรามีเครื่องมือ ถ้าสำหรับศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและในเรื่องโหราศาสตร์สำหรับริต้า
อา นี่เลยค่ะ
ริต้าจะบอกว่าทุกสิ่งที่เรารู้มันคือเครื่องมือ มันคือตัวช่วยในการที่จะเดินไปข้างหน้า บางทีเราแบบเดินแบบสเปะสปะมันเสียเวลา
เออ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ริต้าอยากแนะนำค่ะ ทำต่อเนื่องมาแล้ว หก ปีคือเข็มทิศดวงชะตา
โอ้
เข็มทิศดวงชะตาจะบอกว่าในแต่ละเดือนของปี สองพันยี่สิบห้า หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง มีดาวดวงไหน ทำมุมอะไรยังไง แล้วมีผลอะไรกับคุณบ้าง ก็คือบอกแต่ละเดือนแต่ละเดือน
ใช
โดยจะเป็นแบบโหราศาสตร์ไทย
่ อืม ใช่ค่ะ
อาจารย์พิมพ์จะเป็นผู้ดูแลในส่วนของเรื่องโหราศาสตร์ไทยในด้านนี้ ส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมา แล้วก็จะมีทำเป็นหนังสือแบบนี้ให้
อืม
หรือว่าถ้าใครไม่ต้องการหนังสือก็ส่งเป็นไฟล์ก็ได้
โอ้ แล้วก็มีดูดวงด้วยดูดวงฟรีด้วย
อ่าแล้วก็หลัง แล้วก็ได้ดูดวงฟรีกับอาจารย์พิมพ์หนึ่งครั้ง
ค่ะ
อ่า นี่คือส่วนของอาจารย์พิมพ์
ค่ะ
ส่วนของริต้า ริต้าจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์ เกี่ยวกับเรื่องวันเวลา ในแต่ละวันในแต่ละเดือนเนี่ย มันจะมีช่วงระยะเวลาไหนบ้างล่ะ ที่เราควรจะมองข้ามไปก่อน อย่าเพิ่ง
อา
ไม่ต้องรีบ อ่ะ หยุดก่อน
เออ
stop ก่อนนะ หรือว่าช่วงไหนที่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี
อืม
ที่จะเกี่ยวกับเรื่องคู่ เกี่ยวกับเรื่องลงทุน เกี่ยวกับเรื่องการเจรจา เกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชค เกี่ยวกับเรื่องเงินทอง เกี่ยวกับเรื่องงาน ทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาของเขาค่ะ
ค่ะ
ปฏิทินจากริต้าจะมีสองอย่าง จะมีปฏิทิน Moonwalk ซึ่งบอกว่าเวลาไหนกี่โมงกี่นาทีเวลาไหนบ้าง บอกเป็นระบุเป็นนาทีเลยว่าช่วงนี้ข้ามก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งทำอะไรที่เป็นมงคล
เออเดี๋ยวมันเสียเวลาอืม
อ่า เพราะว่าใจเรามันยังไม่นิ่ง
เออเดี๋ยวมันผิดพลาด
มูนมูน มูนก็คือพระจันทร์จะเกี่ยวกับการตัดสินใจ จะเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคงในจิตใจโดยตรง
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือปฏิทิน Lucky Calendar ก็คือช่วงไหนจะเป็นช่วงเวลามงคลของคุณบ้าง ในแบบ specific ของตามลัคนาของคุณเลย คุณส่งวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดของคุณมา ริต้าจะคำนวณให้แบบในแบบสากลว่าคุณจะเป็นลัคนาไหน สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยกี่หมื่นคะ
อืม <clears throat> โอ้โฮ เหมือนแพงเลยค่ะคุณ หกปีแล้วเนี่ยยังยืนราคาเดิมอยู่เลย
<laughs> ค่ะ
อ้อ
ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะตกแค่เดือนละร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ ใช่
เราทำแบบนี้แค่ปีละครั้ง
ใช่ เพื่อให้ครอบครัวของเราเนี่ย
อือฮึ
ได้มีการวางแผนชีวิตล่วงหน้า เพราะว่าดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกัน การมาดูดวงโดยรวมเนี่ยคุณอาจจะรู้ไทม์ไลน์ในแต่ละเดือนได้
ค่ะ
แต่ว่าดวงชะตาพื้นฐานของคุณเนี่ย สิ่งที่คุณโฟกัสอยู่ สิ่งที่คุณกำลังจะตั้งใจทำเนี่ย มันจะเหมาะสมกับคุณไหม คุณจะเสียเวลาหรือคุณจะเสียอะไรไหม หรือคุณจะได้กับได้ไหม ตรงเนี้ยเรามาคุยกันมาปรึกษากันมาใช้ฤกษ์งามยามดีที่คุณริต้าเนี่ยมาช่วยในเรื่องของเขาเรียกว่าวันดีเวลาดีเพื่อให้คุณล่นระยะเวลามากขึ้น
ใช้ความรู้ความสามารถของเราทั้งสองคนมาผน่วกรวมกันส่งให้คุณค่ะ
ใช ค่ะ
โดยในราคาที่เราเสนอไปเนี้ยมันถูกมาก
แล้วไม่เคยขึ้นเลยอ่า
เพื่อเป็น เพื่อเป็นของขวัญให้ตัวคุณเองค่ะนะคะ
ค่ะ
เป็นของขวัญที่ดีเพื่อที่จะไปข้างหน้าอย่างมั่นใจ
ใช่แล้วก็พบกันในปีที่เจ็ดแน่นอนค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ